จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเองได้มีการเปิดตัวระบบคัมภีร์แม่ฮ่องสอนเป็นฐานข้อมูลดิจิทัลเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นค่ะ นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะได้เปิดตัวระบบคัมภีร์แม่ฮ่องสอนโครงการสร้างฐานข้อมูลดิจิทัลเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นค่ะซึ่งเป็นระบบฐานข้อมูลที่รวบรวมข้อมูลพื้นฐานด้านต่างๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนมานำเสนอในรูปแบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อพัฒนาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดความชัดเจนในเป้าหมายการดำเนินงานค่ะลดความซ้ำซ้อนในพื้นที่การพัฒนาและเกิดความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นผู้จัดหาระบบและได้รับความร่วมมือจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการจัดตั้งคณะทำงานจากหน่วยงานต่างๆทำหน้าที่จัดเก็บรวบรวมบันทึกข้อมูลและประมวลผลข้อมูลด้านโครงสร้างพื้นฐานจำนวน3ด้านด้วยกันนะคะได้แก่ด้านน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคด้านพลังงานไฟฟ้าและด้านการคมนาคมค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการอบรมวิธีการใช้งานให้กับผู้เข้าร่วมโครงการนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานของหน่วยงานตนเองครับเกิดการต่อยอดการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคัมภีร์แม่ฮ่องสอนด้านต่างๆให้เกิดการบูรณาการร่วมกันนะครับด้านข้อมูลระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ด้วยนะครับนะ
ชื่อเท่นะ
ชื่อนะคัมภีร์ ผมตอนแรกผมก็ตกใจเอ๊ะมันจะมาเป็นเล่มอย่างนี้หรือเปล่าเอาไม่ใช่นะฮะเป็น